สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนการทำเคาน์ดาวน์นะคะ หรือว่านาฬิกานับถอยหลังนะคะ นาฬิกานับถอยหลังเนี่ยมีผลมากๆต่อ funnel ที่เอาไว้ขายของนะคะ เนื่องจากการที่เราตั้งโปรโมชั่นหรือว่าการรับส่วนลดต่างๆ และมีเวลากำกับเนี่ยจะช่วยทำให้จะช่วยเร่งการปิดยอดขายได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้เราจะมาดูกันว่าทำยังไงนะคะ ตอนแรกเนี่ยให้เลือกเข้า funnel ที่ต้องการใช้นะคะ กดแก้ไขค่ะ จากนั้นนะคะเราจะเข้าไปแก้ไขหน้า Builder นะคะ ทุกท่านสามารถเลือกเทมเพลตที่มีไว้อยู่แล้วก็ได้นะคะ กดเข้าส่วนหลักค่ะ จากนั้นเข้านาฬิกานับถอยหลังนะคะ ก็จะมีเทมเพลตนาฬิกานับถอยหลังให้เลือก จะเลือกอันนี้ให้ดูนะคะ จากนั้นก็ลากลงมา drop ลงได้เลยค่ะ นาฬิกานับถอยหลังจะขึ้นตรงนี้นะคะ วิธีการตั้งค่าก็คือกดเข้าไปที่รูปฟันเฟืองนะคะ จากนั้นจะตั้งได้สองรูปแบบนะคะ อันที่หนึ่งและอันที่สอง อันที่หนึ่งเนี่ยจะสามารถตั้งวันและเวลาที่จะจบการเคาน์ดาวน์ได้นะคะ เช่นโปรโมชั่นเนี้ยต้องการจบภายในอีกเจ็ดวัน เราก็สามารถนับไปได้เลยว่าจะจบในวันนี้เวลากี่โมงนะคะ นี่คือเที่ยงคืน แล้วก็ตั้งโซนเขตเวลานะคะ ซึ่งของเราก็คือกรุงเทพค่ะ และกดใช้งานค่ะ เมื่อพรีวิวดูนะคะ นาฬิกาก็จะถูกตั้งเป็นภายในอีกเจ็ดวันนะคะ แบบนี้ค่ะ แบบที่สองนะคะ คือตั้งเวลาที่หมดอายุนะคะ อย่างเช่นต้องการจะทำโปรโมชั่นภายในเก้าชั่วโมงเท่านั้น เราก็จะกดใช้งานเข้าไปนะคะ แล้วก็ในเก้าชั่วโมงเนี่ย เราไม่ต้องการให้เขาเขาดาววัน เราก็สามารถลบวันออกได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะพรีวิวให้ดูค่ะ อ่า ก็จะเป็นการเขาดาวที่ไม่มีวันที่นะคะ นะคะ หรือว่าต้องการที่จะเปลี่ยนเทมเพลตนะคะ สามารถเลือกที่ธีมตรงนี้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนสีได้เลยนะคะ เช่นกดเปลี่ยนตรงนี้ก็จะได้เป็นสีฟ้า ก็จะได้เป็นเทมเพลตสีฟ้าแบบนี้นะคะ ในกรณีที่สองนะคะ ถ้าเรามีเทมเพลตอยู่แล้วแบบนี้ แล้วต้องการจะเพิ่มนาฬิกาจับเวลามาเล็กๆ โดยที่ไม่ต้องการเทมเพลตทั้งอันแบบเมื่อกี้นะคะ เราก็สามารถคลิกที่องค์ประกอบค่ะ แล้วก็เลือกนาฬิกานับถอยหลัง จากนั้นลากวางตรงที่เราต้องการเลยค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็สามารถปรับแต่งได้เหมือนเดิมค่ะก็จะได้แบบนี้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ